สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ น้องบองบองนะครับ เป็นสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวใส่ถ่านนะครับ ไม่ใช่ตัว USB นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราจะแถมถ่านไปให้แบบนี้เลยนะครับ สินค้าจะได้ไปเป็นถุงแบบนี้นะครับ เราจะห่อใส่กล่องให้นะครับ แล้วก็สินค้าเราจะแถมถ่านไปให้ ตัวนี้นะครับสามารถเปิดเพลงได้แล้วก็อัดเสียงได้นะครับ น้องจะพูดตามเราเวลาเราพูดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มเปิดเสียงเพลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวอัดเสียงนะครับ เราพูดเสร็จปุ๊บมันจะพูดตามเราได้เลยนะครับ
Napenda Kongo kama navyopenda mama.
ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะอัดเสียงได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราจะมาลอง test ตอนอัดเสียงกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Napenda Kongo kama
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สินค้าของเรามีคุณภาพครับ
สินค้าของเรามีคุณภาพครับ
สินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ สินค้ารับประกันราคาถูกแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ